เคยไหมคะ ทำบุญเสร็จแต่ใจกลับรู้สึกว่างเปล่า เพราะการทำบุญไม่ใช่แค่การให้ แต่อยู่ที่ใจขณะที่ให้ด้วยค่ะ ทำบุญให้ใจเบิกบาน ไม่ใช่แค่หย่อนเงินลงตู้ แต่คือการหย่อนความปรารถนาดีลงไปด้วย การให้ทานด้วยมือ แต่ใจขุ่นมัว บุญอาจเกิดเล็กน้อย แต่ถ้าให้ด้วยใจอ่อนโยน มีเมตตา และปรารถนาดีเพื่อให้ผู้อื่นพ้นทุกข์ แม้ของที่เราให้น้อย ใจกลับอิ่มมากค่ะ พระพุทธเจ้าตรัสว่าบุญเกิดจากเจตนา เมื่อเจตนาเราบริสุทธิ์ บุญนั้นยิ่งใหญ่ค่ะ บางครั้งการให้รอยยิ้มให้คำปลอบใจ ก็เป็นบุญที่ทำให้ใจเราเบิกบาน และเบิกทางชีวิตของเราสู่ความสุขความเจริญเช่นกันค่ะ